เอาครับสวัสดีครับก็วิถีบ้านๆข้างทางอีกแล้วครับมื้อนี้ก็มาพ้อก๋วยเตี๋ยวป๊อกแป๊กครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกแป๊กแสงจันทร์พอนะ
แสงจันทราครับ
แสงจันทร์ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเมนูน้ำตก
แสงจันทรา
แสงจันทร์นี่ครับพ่อข้าว
แสงจันทราครับผม
แสงจันท่านั่นโอ้ยแซ่บบักคัก
แซ่บครับ
นี่ครับเพิ่นมีเส้นสุเส้นครับมีเบิดสุเส้นครับนี่มาเลยเด้อ
ครับ พร้อมบริการแล้วครับ
บริการแล้วมีฮอดไอ้สแกน คิว อาร์ code ผู้ใดพ้อนำข้างทางก็เอิ้นเพิ่นโลดครับนี่ก๋วยเตี๋ยวแสงจันทร์
แสงจันทรา
อยู่อำเภอวาปีปทุมเฮานี่เนาะ
แม่นครับแม่น
นี่ละมาเลย
อยู่บ้านโนนขวาวนะครับเด้อ
บ้านโนนขวาว
ครับ
อำเภอวาปีปทุมขายอยู่แถวไหนครับ
อยู่หน้ากสิกรครับผม
อยู่นากสิกร
ครับประจำอยู่หน้ากสิกรนะครับเด้อ
ขายซุมื้อเลยบ่ครับน่ะ
กาจันทร์ถึงศุกร์ครับ
จันทร์ถึงศุกร์
กากาทุกเมื่อครับไปถ้ามากับประจำอยู่กสิกรเลยครับ
เออ นะนั่นแหละครับผู้ใดผ่านมาเห็นเราก็นำข้างทางก็ซื้อโลดครับแซ่บแซ่บแซ่บรับประกันว่าแซ่บ
ครับ
นี่นี่มีซุแนวครับนี่แซ่บหลายเตี๋ยวปอกแป๊กนี่ครับอยู่ข้างทางเส้นนะนี่มาพ้อเพิ่นอยู่ไอ้แถวๆหน้าโรงบาลครับหน้าโรงบาลวาปีหน้าโรงเรียนเมืองวาปีครับปทุมครับนี่นี่ทางนี้ก็เส้นเข้าสารคามทางนี้ก็เส้นเข้าไอ้ไปพยัคฆ์นี่แหละครับนี่เอาแซ่บบักคักเป็นไงลืมถามได้นำเขาบ่ครับพ่อค้า
อ่าได้อยู่ครับเขาว่าได้สิ้นเดือนครับ
โอ้ยไอ้ก็สิได้มื้ออื่นนี่ตัวเอ้ยวัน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 จันทร์วันจันทร์แม่นแม่นผมนั่งเบิ่งข่าวอยู่
วัน จันทร์ครับวันจันทร์ครับผม ครับ
เอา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 ดีใจนำนี่นะครับ
ครับขอบคุณ
พ่อค้าเพิ่นก็ได้อยู่
ครับเพราะว่าคนจนครับ <laughs> หาเช้ากินค่ำ
ครับผมเออนั่นดีใจนำเพิ่น เพิ่นก็ได้อยู่มื้อหนึ่งนำเขาอยู่ได้วันจันทร์พะนะ
ครับ
โอ้
ครับครับ
บ้านโนนเขาเอาวังวังวังหั่นน้ำมาท่วมบ่
ใช่ครับบ่ครับบ่ท่วมบ่ท่วม
อืมครับ
ครับบ่ท่วมมันท่วมทางบ้านแดงครับ
โอ
ทางไปพ้ยัคฆ์เนาะครับเนาะ
ครับครับครับจั่งซั้นได้เฮ็ดอั่นข้าวบ่ครับเฮ็ดนาบ่
เฮ็ดอยู่ครับผม
อืม
น้องนุ่งเฮ็ดครับ
โอ้ครับครับครับ
อะไรครับ
ก็สิงามงามบ่ข้าว
มาม่า งามอยู่ครับผม
เอ
อันมาม่าหมดตัวครับเอาเอาเส้นน้ำแทน
อ ผมเอามาม่าครับ
บ่มันมันหมด
ฮะ
ผมอยู่เบื้องมาม่าหมดเอามีเหลืองแทนเลย
อ๋อมาม่ามีเหลืองก็ได้ครับมีเหลืองแทนก็ได้เออเอาเอามาม่าเบิดมีเหลืองก็ได้ครับบ่ยากบ่ยาก
ครับ พอดีอยู่โรงพยาบาลปกินน้ำ
ผมกินง่ายง่ายนี่นี่นี่มาโลดครับข้างทางเรานี่
นะครับพอดีมันนี่ขายดีครับมันเลยอันมาม่าหมดก่อน
นี่แหละครับคือ โอ้ นั่นขายดีพะนะ นี่แหละครับวิถีบ้านๆข้างทางเอาครับเป็นอาชีพสุจริตหากินง่ายไปถึงหน้าบ้านประชาชนเลยไปถึงหน้าบ้านพี่น้องเลยครับ
ครับ ส่งถึงบ้าน
ส่งถึงบ้านนี่เป็นไงครับนี่มาตรฐานแห่งกันวงไฮโลอยู่ไสยังขายดีติ
<laughs>
<laughs>
บ่บ่ค่อยอยากเข้าครับเดี๋ยวอดแทงมาได้
ติ โอ้ยโอ้ย
<laughs>
เขาข้ามาบ่ค่อยอยากเขาเดี๋ยวอดแทงบ่ได้มานะ
เดี๋ยวทุนหายกำไรหมด
เออว่าสิว่าไหม
<laughs>
นี่นี่ครับอาจจะมืดจังหน่อยนะครับเด้อ
ครับ
เอาสละครับ
ครับ
เดี๋ยวสิกินจักหน่อยนะครับเด้อสิซิมสิกินของเพิ่นจักหน่อยนี่ใส่แล้วโอ้เบิดฝนมาปึ๊บกับบรรยากาศขึ้นร้อนเลยเนาะครับเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
แต่บรรยากาศขึ้นจังหน้าหนาวเด้ลมว่อยๆคือจังหน้าหนาวเนาะ
<laughs> มันสิเริ่มแล้วเด้
ช่วงเขากำลังสิถอกๆเนาะแม่นบ่แม่นบ่น่ะ
มันกำลังกำลังตั้งตั้งม่านตั้งหยังเนาะ
ครับแม่นเขากำลังมันจักหน่อยเด้อน่ะก็ออกพรรษาตัวบัดนี้
ครับ
แม่นตัวออกพรรษา
ออกพรรษาเด็กน้อย
ครับเอาครับผม
ครับ
สมีแล้วครับคือเก่า